ค้าขายกัน แต่ว่าผมว่าเอาไปจูดเป็นตะยานบ่ครับบั้งไฟใหญ่เนี่ย เอาผมว่าขันว่าเป็นตะยานผู้เฮ็ดเขาต้องจะกล้าจับหางจูดแล้ว เอาต่อไปครับ มีเหตุผลเอาเว้ากันด้วยเหตุด้วยผลเอาเขียนเอาไว้ครับว่าอะไรที่ไม่เป็นผลและไม่ได้แก้ที่เหตุเราจะไม่ทำอันถามว่าเจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยัง ก็บ่ฮู้ ขันบ่ฮู้ขันเฮือเสาเหตุครับ แสดงว่าบ่มีเหตุผลครับ ต่อไปครับมีภูมิคุ้มกันเอาเขียนเอาไว้ครับว่าถ้าพลาดแล้วไม่ถึงกับล้มละลาย พลาดแล้วว่าถึงกับล้มละลายเราต้องมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง พ่อแม่พี่น้องเขามีภูมิคุ้มกันไปแล้วเนาะเป็นโควิดไปครับ เป็นไปครับ เป็นทุกงวดที่เขาเป็นบอ ของผมนี่ผมเป็นทุกงวดงวดนี้ผมเพิ่งหายครับ ยังบอกคุณแม่อรัญญาอยู่ครับว่าคุณแม่เอ้ยผมเห็นญาติผมบ่ได้มาอยู่ผมเป็นโควิดว่าซั่น ผมหายแล้ว ได้1 สัปดาห์พอดี ผมตรวจแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่มือเศร้าดีผมตรวจเรียบร้อยได้ขีดเดียว ยืนยันว่าได้ขีดเดียวเพราะว่าผมรู้จักวิธีตรวจว่าตรวจจังไดจังสิได้ขีดเดียวครับ ผมย่านบ่ได้มา บ่ได้ตัวเด้ครับผมตรวจอีหลี งามแง่ผมแง่จังสิครับผมเอาปลายมันแง่ แต่ว่าตอนจุ่มเนี่ยผมเอาด้ามมันจุ่มครับ ได้ขีดเดียวมาตลอดว่าเป็นอีกจักเจีย ว่าเป็นโควิดฉีดยาไข้หวัดใหญ่ผมก็ไปฉีดแล้วไปฉีดด้วยนี่แหละสวนี่แหละไปฉีดอยู่โรงพยาบาลบำราศนราดูร ผมไปฉีดปั๊บเขาว่าปีที่แล้วฉีดไหมไม่เห็นมีประวัติอยู่ที่นี่ว่าสัตว์ผมว่าปีที่แล้วก็ฉีด ฉีดจักว่าไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดน้อยจักว่าฉีดอีหยังแต่ว่าจี้ได้แล้วมาเปิดเบิ่งประวัติว่าเป็นฉีดไข้หวัดใหญ่ปีไก่ฉีดย้อนหมาวอกัด ฉีดวัคซีนคือกันมันสิไหลหักกันเองดอกผมว่า อ้าว พอประมาณมีเหตุผลและมีภูมินะครับมีภูมิคุ้มกันเนาะไปฉีดวัคซีนเด้อพ่อแม่เด้อ อ้าวต่อไปครับสมดุลคำว่าสมดุลแปลว่าไม่เบี่ยงไปทางใดทางหนึ่ง คือ ชีวิตเขาจะต้องได้ดุลกันครับ หาวเลยได้คุณแม่เด้อได้2 เทียแล้วหาวเทียเดียวแต่ว่าเอา2 เทียซ้อน ผมไปงานนั้นรุ่นแผ่นดินไหว นี่แม่หนึ่งเล่าหาวจนลิปสติกติดหู หาวคักๆแล้วก็เอามาลูบหู หาวคักหาวเนี่ย คำว่าสมดุลก็ยังดีครับ อยากให้พี่น้องคิดเพิ่นเถียงกัน มีคนมาถามผมว่า อันเจ้าคิดว่าจังไดเพิ่นสิเฮ็ดบ่อนเนี่ยผมก็ว่ากันแล้วแต่ ผู้เพิ่นมักบ่อนก็ให้เพิ่นเว้ากัน ให้เพิ่นมีหม่องไปของเพิ่นผู้เฮามักวัดเฮาก็ไปเฮ็ดวัด ผู้เพิ่นมักบ่อนก็ให้เพิ่นไปบ่อนแม่นบ่ครับ ผู้เพิ่นไปหยังก็ให้เพิ่นไปเฮ็ดตามของเพิ่นเฮาก็บ่สามารถที่สิไป คันของว่ามันบ่ดีเฮาก็บ่ไป เพิ่นว่าหม่องได้ดีก็ให้เพิ่นไป ผมมาจังซี่ดอก สมดุลให้มันได้หยังครับ เศรษฐกิจก็ให้มันได้เด้อพี่น้องมาเฮ็ดนำกันบ่แม่นว่าให้ประธานจกทุนอยู่ตลอดก็บ่รอดคือกันแม่นบ่ครับ ให้มันสมดุลเศรษฐกิจสังคมเป็นไงครับไม่แม่นเฮาตั้งชมรมผู้เฒ่าแล้วแทนที่สิสามัคคีกันผู้เฒ่าเถียงกันเบิดบ้าน เลือกประธานยามใดทะเลาะกันยามนั้น อันนั้นก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะครับ สังคมเฮาต้องได้นำสิ่งแวดล้อมบ่แม่นว่ามาประชุมผู้เฒ่ายามใดได้จูดป่ายามนั้น อันนี้ก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะครับ ต่อไปครับวัฒนธรรม มาประชุมยามใดเถียงกันยามนั้นผิดกันยามนั้นว่าฟ้อนท่านั้นบ่ถูกฟ้อนท่านี้บ่ถูกบ่แม่นเฮาสิต้องได้วัฒนธรรมนำกันได้วิถีชีวิตนำกัน โอเคบ่ครับ เอิ้นว่าสมดุลทุกด้านทั้งด้านไหนแน่ครับ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมไปนำกันอูดลูด มันจังสิรอด เหลืออยู่ข้างเดียวเด้บัดนี้เฮาก็สิจบทันเวลาพอดีล่ะ <laughs> อ้าวข้างล่างมีอย่างแรกครับ ผู้สูงอายุ